สวัสดีครับผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผม แน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆนะครับ มารีวิวคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยแล้วคันนี้บอกเลยว่าสภาพนี่โอ้โห สวยจัดเดิมจัดนะ สภาพนี้บอกเลยว่านางฟ้า น้องๆ ป้ายแดงเลยคันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ คุณห้ามพลาดคันนี้โดยเด็ดขาดนะผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยรับประกันเลยว่ารถสวยมาก มือเดียวเลขไมล์น้อยๆนะผมคันนี้นะเป็นรถเก๋งสำหรับคนที่ต้องการหารถที่หรูหรา มีสไตล์นะห้ามพลาดคลิปนี้นะผมด้านข้างผมนะครับคือเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก รุ่นท็อปสุดนะบอกเร็วคันนี้สวยมากนะผมเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันเลยครับผม สำหรับด้านหลังผมคันนี้นะครับคือนางฟ้าหรือว่าเทพพระบุตรจุติลงมาเกิดเลยก็ว่าได้นะผมคันนี้นะบอกเลยว่ารถสวยมากนะผมเป็นเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก นะผมคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะผมราคาป้ายแดงคันนี้นะผมอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคานี้บอกเลยว่าป้ายแดงนี่เกือบเกือบล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาท้ายคลิปกันนะครับว่าคันนี้เราจะขายเท่าไหร่บอกเลยว่าพิเศษแน่นอนครับเดี๋ยวผมพามาดูรถก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยอย่างที่คุยหรือเปล่านะผมตามมาเลยนะผมคันนี้นะนี่ฮะโอ้โห สภาพนี่บอกเลยว่าหูย กิฟทุกจุดนะผมคันนี้นะเป็นสีบลอนด์สีบลอนเงินจากโรงงานสีเดิมไม่เคยทำสีไม่เคยแกะแน่นอนนะผมคันนี้บอกเลยว่ารถสีเดิมสวยมากนะครับผมสีเทานะผมคันนี้นะ สวยสดงดงามนะผมคันนี้นะเป็นรูปแบบรถเก๋ง สปอร์ตนะผมด้านหน้านี่มาพร้อมกับไฟหน้านะโคมใสนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะผมคันนี้นะมาพร้อมกับกรอบคิ้วโครเมียม เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะผมคันนี้นะรถสวยมากนะครับผมคิ้วโครเมียมด้านหน้านะเป็นเอกลักษณ์นะผมมาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะครับผมสวยๆเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผม ส่องสว่างนะเวลาเราไปเที่ยวแล้วมีหมอกหนาๆเนี่ยคันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะผมรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะบอกเลยว่ามีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะผมมาดูรถด้านข้างกันนะครับว่าด้านข้างคันนี้นะครับเป็นแบบไหนนะผมมาตามมานะผมตัวนี้นะด้านข้างก็เป็นทรงสปอร์ตขนาดใหญ่เลยนะผมเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่เลยนะคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กล้อแม็กคู่ตัวนะขอบสิบหกนะบอกเลยว่ารถสวยตัวท็อปนะรถเดิมๆเลยคันนี้สภาพนางฟ้านะครับผม นี่ฮะสวยๆเลยนะจ๊ะ ต่อมานะผมคันนี้นะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมนี่ฮะเพิ่มความหรูหรามีระดับไปนะติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยนะฟิล์มดำแบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะรถสวยเดิมนะผมคันนี้นะการันตีให้ดูเลยนะผมสวยๆเลยนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูความเดิมกันนะผมกล้องตามมาเลยจ้า อ่ะดูจากฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับมาดู จุดแต้มนะจุดแต้มรอยอาร์คนะด้านหน้ากันก่อนนะผมเริ่มจากคานบนนะผมนี่ฮะรถสวยเดิมนะดูได้เลยนะจุดแต้มรอยอาร์คจากโรงงานนี่มีอยู่ครบนะครับผมรถไม่เคยทำสีเลยนะครับรถเดิมสวยมากนะผมฝาประตูด้านหน้านะผมน็อตฝาประตูด้านหน้านะครับผมบอกว่าเลยว่าไม่เคยแกะนะครับผมนี่ฮะ น็อตฝาประตูหน้าไม่เคยแกะนะรถพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะสวยๆเลยนะครับรถไม่เคยทำสีไม่เคยแกะนะสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมมาด้านหน้าผ่านพ้นไปมาดูด้านห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับผมมา ดูเม็ดสีกันต่อนะด้านหลังก็ไม่เคยทำนะครับผมเม็ดสีจุดรอยอาร์คเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกันเป๊ะนะผมรถสวยต้องแบบแบบนี้นะผมรถสวยเดิมต้องแบบนี้นะจ๊ะนี่ฮะ ฝาประตูด้านท้ายรถนะก็ไม่เคยทำสีนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยๆนะเปิดกันให้ดูจะๆเลยนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้านะสวยๆเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับสำหรับด้านท้ายรถนะครับคันนี้ก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะบอกเลยว่าหรูหรามีระดับไฟท้ายนะดวงใหญ่มากนะผมแบบ แอล อี ดี นะผมมาพร้อมกับไฟ daylight นะครับผมไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมสวยๆเลยนะผมคันนี้นะมาพร้อมคิ้วโครเมียมนะครับผมโลโก้โตโยต้านะเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังให้อีกสองจุดนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี นะตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถความเดิมกันนะครับผมว่าคันนี้เดิมแบบไหนนะ อ่ะเปิดท้ายได้เลยนะคันนี้สวยๆเลยมาดูท้ายซ้ายขวานะครับผมตัวนี้รอยอาร์คนะจากด้านขวาก่อนแล้วกันรอยอาร์คจุดแต้มนะมี เดิมนะครับผมรถไม่เคยพับเย็บนะครับผมบอกเลยว่ารอยอาร์ครอยแต้มซ้ายขวานี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะรถสวยเดิมเลยคันนี้อย่างที่บอกไปว่าสภาพนี่คือนางฟ้านะซ้ายขวานี่เหมือนกันเลยนะครับผม ดูน็อตฝาท้ายนะครับผมไม่เคยแกะเลยน็อตสีเดิมเลยนะจ๊ะ บอกแล้วสภาพรถสวยๆแบบนี้นี่มีเพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะอ่ะมาดู ด้านในนะครับผมนี่ มา ด้านในนี่บอกเลยว่าโอ้โหยางอะไหล่นี่ไม่เคยลงดินเลยนะยางอะไหล่โยโกฮาม่าด้วยนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างครบนะภายในนะครับผมหลุมยางอะไหล่นี่เดิมจัดเลยนะครับผมอันนี้สีโป๊เดิมจากโรงงานเลยรอยเม็ดอาร์คมีอยู่ครบนะครับผมซ้ายขวานี่บอกเลยว่ามีครบหมดเลยเรากล้าโชว์เลยว่ารถคันนี้นี่โอ้โหสภาพนี่ นึกว่าออกมาจาก ศูนย์ป้ายแดงเลยสภาพนี้เป็นมือสองได้ยังไงนะบอกเลยว่าโอ้โห ครบมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับผมสำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะครับบอกเลยว่าหรูหรามีระดับพูดได้คำเดียวว่าหรูมากนะสวยงามมากอันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะรถสวยมากสภาพนี้โอ้โหกริปอะคือบอกได้ว่ากริปนะครับผมคันนี้นะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะเริ่มจากแผงประตูด้านข้างก่อนนะตัวนี้นะเริ่มจากแผงประตูมาเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับผมสีดำสลับสีครีมนะระบบไฟฟ้ารอบคันนะผมมาที่คอนโซลนะผมคอนโซล Corolla Altis เนี่ยบอกเลยว่าให้ความหรูหรามีระดับ เป็นตัวของตัวเองมากนะลิขสิทธิ์ของ Toyota นะมาพร้อมกับแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะตรงฝั่งผู้โดยสารหนึ่งลูกนะฝั่งคนขับตรงพวงมาลัยอีกหนึ่งลูกนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหความปลอดภัยนี่ครบเครื่องนะครับผมต่อมานะผม Corolla Altis คันนี้นะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปนะผมแน่นอนว่ากุญแจ keyless ก็ต้องมาพร้อมกับระบบแบบ Push start นะครับผมนี่ฮะสตาร์ทเพียงปุ่มสัมผัส รถติดแล้วนะโอ้โห เสียงเครื่องนี่บอกว่าเงียบมากภายในห้องผู้โดยสารนี่บอกเลยว่าเงียบมากนะขนาดเปิดประตูนะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้พิเศษด้วยนะมาดูออปชันภายในกันนะผมคันนี้นะผมเป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมรองรับ Bluetooth ได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะเป็นแอร์แบบ manual นะผมปรับอุณหภูมิที่มือเลยนะผมตัวนี้เป็นเกียร์ เกียร์แบบ เกรด type ขั้นบันไดนะผมของ Toyota นะจะใส่เกียร์ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะเป็นเอกสิทธิ์เดียวของ Toyota นะผมแบบ เกรด type ขั้นบันไดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ชุดเกียร์นี่บอกเลยว่าสีสันนี่เงางามนะสีโครเมียมตัดกับสีดำอะคริลิกนะสวยมากนะผมด้านข้างนะผมเบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะหนังแท้เลยนะผมคันนี้นะเป็นสีครีมนะบอกว่าเลยว่าภายในนี่สวยงามมากนะ ภายในห้องผู้โดยสารนะผมฝั่งท้ายรถนะก็สามารถนั่งได้หลายคนนะเบาะนี่บอกเลยว่าฟองน้ำนี่ยังแน่นๆอยู่เลยบ่งบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมกว้างขวางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมต่อมามาดูที่พวงมาลัยนะผมตัวนี้นะพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผม ยูริเทนนะแบบ สี่ ก้านนะผมมาพร้อมกับ multi function พวงมาลัย เพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดหาคลื่นได้เลยนะผมคันนี้นะพวงมาลัยบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากเลยนะครับผมนี่ฮะพวงมาลัยนะ บอกเลยว่าลายหนังนี่คือยังอยู่ครบเลยนะครับ ยังไม่เลื่อมยังไม่ลื่นเลยนะ บอกเลยว่าโหรถสวยมากคันนี้นะ และพิเศษเลยคันนี้นะ เลขไมล์น้อยมากนะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะครับผมวิ่งเพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าไมล์จริงไมล์แท้นะ รถ ห้า ปีนะ ไมล์ เจ็ดหมื่น นะ ตกวิ่งปีละหมื่นนิดๆนะ บอกเลยว่าโอ้โหมันอะไรจะน้อยขนาดนี้นะ นี่รถสวยมือเดียวนะครับผมนะ รถสวยมือเดียว book service นะ คู่มือนี่ครบเลยนะครับผมนี่ฮะบอกเลยว่าคันนี้นี่สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์เจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้กันนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์แบบไหนนะผมจะตามมาเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะผมแบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับผมเป็นระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะนะครับผมทำให้รถของเรานะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับผมเราสามารถแปรผันนะครับผมเอาไอเสียนะผมกลับมาเป็นไอดีได้นะครับผมบอกเลยว่าระบบนี้ Toyota นี่คิดค้นมาได้อย่างสุดยอดนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะครับผมรถสวยๆพร้อมใช้งานนะผมมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะผมบอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะมี เอ บี เอส นี่อุ่นใจนะอย่างที่บอกไปนะคันนี้สวยเดิมนะให้ดูตรงไหนได้นะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนอ่ะฝากระโปรงเป็นยังไงรอยน็อตไม่มีขันเลยนะซ้ายขวานะเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมด้านในนะน็อตแก้มด้านในนี่ก็ไม่มีรอยขันนะด้านนอกก็เหมือนกันนี่สภาพนี่เม็ดอาร์คนี่บอกเลยว่าโหสวยงามมากนะผมนี่ฮะคอจิ้งหรีดนะเดิมๆเลยนะผมบอกเลยว่ารถสวยสภาพเดิมคานเดิมนี่จุดแต้ม mark จากโรงงานมีครบหมดคานเดิมทุกอย่างนะตัวนี้นะ คอจิ้งหรีดซ้ายขวาเป็นไงเดิมสวยจัดเลยนะบอกเลยว่าคันนี้นี่ สภาพนี่น้องๆป้ายแดงนะนางฟ้าเทวดาจุติมาเลยคันนี้นะสวยๆเลยฝากระโปรงเดิมหมดนะครับผมคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเรามาดูราคาโปรโมชั่นเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้กันหน่อยนะครับว่ารถสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้สภาพนางฟ้าอย่างนี้นะจะขายกันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพนี่สวยระดับนางฟ้านะสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะผมราคานี่โอ้โหสุดแสนจะพิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจัดโปรโมชั่นท้าลมฝนเลยที่อื่นขาย ห้าแสน กว่าบาทแน่นอนนะครับผมแน่นอนว่าเราก็อาจจะขายราคาเดียวกับเขาแต่วันนี้โปรโมชั่นผมนะจัดให้คุณลูกค้าที่ดูคลิปนะผมติดตามช่อง YouTube ของเรานะหรือว่าติดตาม Facebook ของเรานะผมคันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลยรถสวยๆแบบนี้นะครับผมฟังราคาดีๆนะครับ คันนี้จัดไปเลย ราคาเพียง ส สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท บอกเลยว่าราคานี้ขายไปได้ยังไง รถสภาพนี้ บอกเลยว่าเราขายเพื่อให้คุณลูกค้า ได้รถดีๆ ไว้ใช้ที่ราคาไม่แพง คันนี้บอกเลยว่าจัดได้เต็มนะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะผม สดได้ผ่อนได้ให้ราคานี้เลย จริงๆ ซื้อสดเนี่ยต้องโดนแวต แต่สำหรับลูกค้าเพชรคาร์เซ็นเตอร์ที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะ จัดไปเลยราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้สอบถามมาได้เลยนะผม ใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า สี่ ห้า นะครับผมเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งยินดีให้บริการบอกเลยว่ารถสวยๆ แบบนี้คุณภาพแบบนี้นะ เราจัดมาให้คุณลูกค้าเนี่ยตลอดนะครับผมมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ฝากเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะ สภาพนางฟ้าน้องๆ ป้ายแดง ราคาร้อนแรงแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ใครซื้อก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับผม เรามีบริการจัดสัญญาถึงที่นะ ไม่ต้องมาจัดสัญญาที่เต็นท์ก็ได้นะครับ เรามีพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ไปทำสัญญาให้ถึงที่บ้านเลย บอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะ ปีใหม่ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ปีใหม่ขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ